ปัญหาของความเป็นปุถุชนคือ จะเป็นเหตุให้ไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย นี่คืออันตรายที่เราควรทราบ ซึ่งนรกเนี่ยพระองค์อุปมาเหมือนหลุมถ่านเพลิง โยมกำลังไหลตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงเนี่ย แต่เพราะเราไม่เห็นเราไม่รู้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เรากำลังจะลงหลุมถ่านเพลิงแล้ว หน้าที่เราก็คือทำยังไงเนี่ย จะขึ้นมาให้ได้ อารมณ์ของความเป็นหลุมถ่านเพลิงก็คือ การพยาบาทเบียดเบียน ทุกขติเนี่ยอุปมาด้วยหลุมถ่านเพลิง หลุมมูดคูด หลุมคูดหลุมอุจจาระเนี่ย แล้วก็เปรตวิสัยนี่คือ ต้นไม้ไม่มีใบ นั้นเราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีใบเนี่ยก็ร้อน โดนแดดแผดเผา อันนี้เป็นสัจจะความจริงที่เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราควรจะได้ยินได้ฟังได้รับรู้ว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยมีการพูดกันเรื่องนี้ และกำลังคิดหาวิธีออกจากสิ่งนี้ เป็นองค์ความรู้หลังความตายว่าไอ้ตายไปแล้วจะทำยังไง มีหนทางออกไหมมีวิธีแก้ไหม ซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 99.99% เนี่ยก็จะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ สนใจแต่ว่าชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยก่อนตายเนี่ยจะทำยังไง ให้มีความสุขให้มีลาภให้มียศ ให้มีชื่อเสียงนะเอกลาภปัจจัยต่างๆเราคิดกันสั้นเกินไปนิดหนึ่ง แต่พระศาสดาเนี่ยให้มองให้ไกล การมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ย ด้วยการ มี เอกลาภปัจจัยต่างๆเนี่ยครบสมบูรณ์เนี่ยมันก็เป็นการดี พระองค์ก็ให้บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นได้ เพียงแต่ว่าไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก